เที่ยวฟรีรอบโลก จริงไหม
นี่แหละครับ
นะ
นี่แหละครับเป้าหมายสำคัญเลย
อืมนะครับ
ครับ
ทีนี้ครับเคสแรกอ่ะมาแล้ว นักธุรกิจทุกอย่างทัศนคติบวกหมด ทีนี้จะลงสนามแล้ว เคสแรกต้องตั้งใจฟังนะ เคสแรกที่เฮียฟุกไปขายไปขายใครมาครับ
ครับ จริงๆแล้วนะครับ พอเราตั้งมั่นเรามีไฟแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
ผมตั้งมั่นเลยตั้งใจตั้งใจตั้งใจเลยว่าเนี่ยเราต้องไปขายประกัน เราไป hard sell เลยนะครับเราตั้งใจไปเจอใครเราขาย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 
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ใช่อย่างที่เราคิด
อืม
แต่ไม่ใช่เป็นอุปสรรคครับ เราก็เข้าออฟฟิศสำนักงานไปปุ๊บไปเล่าสู่กันฟังไปปรับ mindset เราใหม่ ปรับทัศนคติเราใหม่ จนผมมองแล้วเคสแรกที่ต้องทำเลยเนี่ยต้องเข้าไปหาเลยนะฮะและผมไม่กล้าที่จะเป็นเคสแรกตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะก็คือคุณแม่ของผมเอง
คุณแม่พี่ฟุกเองอ่า
ครับ
ตอนแรกเดี๋ยวเราเท้าความนิดนึงพอจะพอไฟแรงนะ ไฟแรงปั๊บ ออกไปเลย ขาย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 ได้ไหมครั้งแรก
ครับ อาทิตย์แรกไม่ได้สักเคสเลยครับ
ไม่ได้นะครับ
อาทิตย์แรก
ตัวแทนใหม่ฟังให้ดีนะโอ้โหหัวเราะกันเต็มเลยนะ
ครับ
<laughs> ขาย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 ข้างหลังชอบใจนะแสดงว่าเหมือนกันใช่ไหมไม่ได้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 ใช่ไหม
ครับ ฮะ
ทีนี้ถ้าเป็นบางคนออกไปแล้ว ไม่ใช่ฉันแล้วนะ ธุรกิจนะ